ทุกคนค่ะเจอเห็ดหนังไก่ค่ะนี่นี่ จะเด็ดที่ดูนะ นี่ ออกมาแล้วค่ะนี่เห็นไหมเป็นเห็ดหนังไก่นอร์เวย์นะคะ นี่แล้วดูช่อนี้ พยายามเนี่ย เด็ดที่สวยที่สุดเลยนะคะ นี่ดูดอกนี้ค่ะ เห็นไหม สวยมากเลยทุกคนไม่อยากจะเชื่อนะ ว่าท้ายฤดูนี้ยังจะมีหลงเหลือให้เก็บอีกเนี่ย นี่นี่ค่ะนี่ สวยมากเลยค่ะเห็ดหนังไก่ อร่อยนะคะทุกคนเก็บเห็ดหนังไก่จากประเทศนอร์เวย์มาฝากเพื่อนๆค่ะ เจอเห็ดหนังไก่ค่ะทุกคน ดึงสิคะรออะไร นี่ค่ะเห็ดหนังไก่ โอ้ยอ่อนมากเลยนะคะ โอ้ยอันนี้คือดอกใหญ่มากๆอันนี้คือดอกใหญ่มากโอ้โห โอ้หักเห็นไหมคะ มือนะมือ โอ้นี่ค่ะ เป็นกระจุกเลยทุกคนนี่ ดอกนู้นคือใหญ่มากๆนะคะ โอ้โหนี่ค่ะ โอ้ยเห็ดหนังไก่ทุกคน นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะหยิบไปดูนี่ อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคนไปกันต่อค่ะ เจอเห็ดหนังไก่อีกแล้วค่ะทุกคนขออนุญาตใช้อันนี้งัดนะ เพราะถ้ามืองัดอะ หักแน่ๆนี่ค่ะ เห็ดหนังไก่ กำลังตะมุตะมิเลยนะคะนี่ เห็นไหมคะไปกันต่อค่ะ ทุกคนค่ะจะอุ้ยเจอเห็ดหนังไก่ หักเลยนะจ๊ะนี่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 เดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนี่ นี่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 เห็ดหนังไก่ค่ะทุกคน เก็บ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  นี่นี่นี่ เก็บค่ะเก็บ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 นะคะอุ้ย อันนี้ดอกใหญ่มากทุกคนทำยังไงจะไม่หักค่ะ นี่อุ้ย ดอกใหญ่มากเลยค่ะเห็ดหนังไก่ นี่อีกค่ะ โอ้นี่ โอ้ยเห็ดหนังไก่ทุกคนค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ สวยมากทุกคน อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่นะคะทุกคนค่ะ เห็ดหนังไก่นอร์เวย์จ้าทุกคนเก็บมาฝาก ทุกคนเดินมาหน่อยเจอเห็ดหนังไก่ค่ะทุกคน นี่ โอ้ ย แล้วขึ้นเป็นจุดของมันเลยนะคะนี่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  นี่เห็นไหมคะเห็ดหนังไก่นี่ นี่นี่นี่นู่นนู่นอีกนะคะนี่ มันคือเห็ดหนังไก่นะคะทุกคนนี่ อ่ะให้ดูชัดๆนี่เห็ดหนังไก่นะคะ นี่เห็นไหมคะ โอ้ยขึ้นเป็นดงเลยนะคะนี่